สวัสดีครับบ้านและที่ดินสองแควนะครับวันนี้ผมมานำเสนอที่สวยๆอีกแปลงหนึ่งนะครับแปลงนี้ผมออกตัวนิดนึงก่อนว่าเคยรีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าการรีวิวคราวที่แล้วเนี่ย มีบ้านอยู่ข้างในเป็นบ้านไม้นะครับอยู่ข้างในสวนนะแต่แปลงวันนี้ผมมารีวิวใหม่เนี่ยปรากฏว่าบ้านไม้เนี่ยได้มีการรื้อถอนไปแล้วนะครับแล้วก็สร้างบ้านหลังเล็กขึ้นมาแทนนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่อยู่ภายในคลิปเก่าเนี่ยบางส่วนยังไม่ตรงนะครับเนื่องจากว่ามีการอัปเดต ตัวบ้านใหม่วันนี้ก็เลยมาถ่ายทำใหม่นะครับแล้วก็มีการมาปรับราคานะคราวที่แล้วรีวิวขายไปนะครับ15ไร่เนี่ยอยู่ที่18ล้านนะครับ วันนี้นะฮะผมเสนอขายใหม่ในEP นี้นะฮะอยู่ที่17ล้านเท่านั้นนะครับส่วนราคาเนี่ยคุณเห็นคลิปแล้วคุณชอบคุณมาดูราคาคุยกันอีกรอบหนึ่งได้แต่ขอเปิดราคาที่17ล้านก่อนนะครับที่แปลงนี้นะฮะมีดียังไงครับที่แปลงนี้เป็นสวนผลไม้นะฮะประกอบไปด้วยอะไรละมุด มังคุด อะไรกันส้มโอมะละกอมะเฟือง อะไรอีกมะปรางมะยงชิดโอ้โหและสารพัดเลยอยู่ข้างในนะครับมีพริกมีน้อยหน่ามีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วที่สำคัญเนี่ยตรงที่ผมยืนอยู่แล้วด้านหน้าเนี่ย นี่คือถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข12นะครับ หรือว่าเราเรียกว่ารูท12นั่นเองนะครับ ห่างจากแยกอินโดจีนมาเท่าไหร่นะฮะไม่แน่ใจนะครับ30 กว่าหรือ40 กว่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าห่างจากตัวอำเภอวังทองมาที่นี่24 กิโลนะครับห่างจากสนามบินมานี่ประมาณ52 กิโลนะฮะ ระยะเท่าไหร่อย่างไรเดี๋ยวผมแนบท้ายคลิปเช่นเดิมให้ดูแล้วกันนะครับตรงที่ผมยืนอยู่นี้อยู่ฝั่งขาเข้าไปตัววังทองหรือตัวพิษณุโลกนะครับฝั่งตรงข้ามตรงนู้นเป็นฝั่งขาออกจะเนี่ยมีภูเขาโอบล้อมนะครับมีภูเขาโอบล้อมเลยนะเนี่ยด้านหน้าภูเขาโอ้โหสวยมากมุ่งหน้าไปทางขวาผมเนี่ยทางขวาผมก็จะไปนู่นเลยไปซับไพวันไปเขาค้อแต่ถ้ามาทางซ้ายไปตัววังทองไปตัวพิษณุโลกนะครับที่แปลงนี้คือนี่เลยฮะนี่ครับ เป็นสวนผลไม้พื้นที่ติดกับบ้านหลังนู้นนะครับแล้วก็ถึงแนวนี้นะฮะตรงจุดนี้เนี่ยพิกัดนะถ้าคุณจะมานะคุณเข้าพิกัดแล้วค้นหาใน Google ว่า วัดบ้านบ่อวนารามก็ได้นะครับเลยวัดบ้านบ่อมานิดนึงก็จะเจอที่แปลงนี้เลยนะครับหรือว่าคุณจะขอพิกัด Google จากผมก็ทักแชทมานะเดี๋ยวผมส่งให้นะครับไม่มีการปกปิดใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเปิดแฟร์เลยนะคุณชอบคุณก็มาดูเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในว่าเป็นยังไงนะครับที่แปลงนี้ จุดดีที่บอกไว้เมื่อกี้แล้วว่าติดถนนด้านหลังติดแม่น้ำเข็กเลยนะ มีรั้วล้อมรอบขอบชิดหมดเรียบร้อยมีสวนผลไม้พร้อมคุณเข้ามาอยู่ได้เลย มีที่พักให้พร้อมนะครับเป็นอย่างไรตามมาดูครับ ตรงนู้นนะถึงแนวรั้วนู้นเลยนะแล้วตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะทั้งหมดเนี่ยมีรั้วมีประตูเข้าเสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะเข้าที่นะครับขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินครับไปดูแล้วกันนะฮะตรงนี้นะครับถึงแนวนู้นเลยนะ โอ้มีกล้วยต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับอันนี้เป็นมังคุดละมุดนะฮะนี่ต้นละมุดเลยนะนี่ต้นละมุดนะครับและนี่ส้มโอข้างในเป็นส้มโอหนุนลูกใหญ่ๆเดี๋ยวพาไปดูแล้วก็ตรงนี้เป็นน้อยหนาครับในสวนน้อยหนานะแล้วก็มีสวนกล้วยเดี๋ยวพาดูสวนน้อยหนาก่อนละกันนะฮะ เนี่ยเป็นน้อยหนา เขาเก็บขายไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงน้อยหนาออก ไม่แน่ใจว่านี่สุกหรือยัง ว่าแล้ว ได้ของกินแล้วครับน้อยหนาครับอร่อยแน่นอน เอาไหมกินไหม นี่ฮะ นี่ครับกินโชว์เลยครับ หวาน ขออนุญาต เสียมารยาทพูดไป กินไปแล้วกันนะครับ พูดใหญ่ๆ กำลังสุกเลย กำลังสุกเลยครับมะนาวมันน้อยหนาไม่ใช่มะนาวนะนี่กำลังสุกเนี่ย เดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยวก็ร่วงอ่ะมากินเลย นู่นนะยาวไปถึงนู่น ร่วงแล้ว อันนี้ไว้ให้นก ร่วงแล้ว เนี่ยฮะ ให้มาดูขอบนี้ก่อน ให้มาดูบรรยากาศครับเนี่ย อันนี้คือภูเขาล้อมรอบเลยนะแล้วนี่มีเพื่อนบ้าน เลยตรงนั้นไปก็เป็นวัดบ้านบ่อนะครับฝั่งนู้นก็เป็นหุบเขาเลยนะโอ้โหหุบเขาสวยมากแล้วก็ตรงพื้นที่ลาดลงไปตรงพุ่มไม้ตรงนั้นคือแม่น้ำเข็กนะครับตรงนั้นเป็นแม่น้ำเข็กเลยอ่ะตามมาอีก นี่เป็นสวนกล้วย ครับ เนี่ยน้อยหน่ากำลังออกเต็มไปหมดเลย เขาก็เก็บขายบ้างหรือว่าปล่อยให้พวกนกพวกอะไรกินบ้างสุดแล้วแต่ครับ นี่ อร่อยหวานด้วย แล้วก็นี่หูกำลังออกเป็นพวงเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ตามมาเลยฮะ นี่ลองกองดกมากครับนู่น เป็นพวงเลยนี่ให้ดูนะฮะ เป็นพวงเนี้ยนะนี่ เดี๋ยว ขึ้นไปข้างบนนู่นกล้องลองถ่ายให้ดูนะนู่นโหเต็มไปหมดเลย นะครับมาแล้วอันนี้ไหนๆก็มาแล้วอ่ะ นี่ฮะ อันนี้อยู่ข้างล่างนะครับอยู่ข้างล่าง กินโชว์ซะเลย ดูหวานไหม ทำเหมือนกับเชิญ มาชิมสวนผลไม้ทั้งนั้นนะฮะ อร่อย ขนาดลูกเล็กนะยังอร่อยเลย บนขออีกลูกหนึ่ง ผมกล้ากินเพราะว่าเขาไม่ฉีดยาครับ มั่นใจ โหกว่าผมจะไปถึงปลายทางตรงแม่น้ำเข็งใส่ผมอิ่มแน่ ตามมาเลยฮะ อันนี้คือต้นละมุดนะครับนี่มีลูกละมุดด้วยตรงนั้นนะครับนั่นนะ มีลูกละมุดอยู่ นี่ครับลูกละมุดอยู่นี่นะ เนี่ยนะครับ อันนี้หยิบกินไม่ได้ฮะเพราะว่ายังไม่สุก บีบดูนะยังแข็งอยู่นะครับเนี่ยลูกละมุดนะครับ ต้นใหญ่มากมาดูตรงนี้ต่อครับ อันนี้ก็ต้นละมุดนะอันนี้ก็ต้นละมุด นี่แตะเนี่ยฮะ ส้มโอลูกใหญ่ๆครับนุ่นอยู่ตรงนู้นด้วยตรงนี้ด้วยเนี่ยส้มโอเนี่ย นี่รอยเขาตอนไปนะครับ เนี่ยส้มโอต้นใหญ่ๆลูกใหญ่ๆ เต็มไปหมดเลยนะฮะ ก็อ่ะตามมาครับตามมาอีก อันนี้ อันน่าจะเป็นเชอรี่ ได้ยินเสียงตามสายหรือเสียงลำโพงตรงนั้นนะคือมาจากทางวัดนะครับน่าจะมีการจัดงานอะไรบางอย่างนะครับ อันนี้ต้นอะไรอ๋อนี่สตอต้นสตอมีสตอด้วยกล้องถ่ายดูนะ มีฝักสตอเมื่อกี้เห็นอยู่ เห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้เห็นอยู่ข้างบนนะครับเนี่ยคือต้นสตอนะต้นสตอต้นใหญ่มาก แล้วดูกล้วยเขาเนี่ย ดูกล้วยเขาลูกใหญ่ๆเห็นไหมฮะเยอะมากเลยมีมะละกออีกนะครับ มีมะละกอด้วยแล้วกล้วยเขาตรงเนี้ยเป็นสวนเลยนะเต็มไปหมดเลย พื้นที่ทั้งหมด15ไร่เนี่ยก็ใช้กันคุ้มเลยครับ ตามมา นี่ก็เป็นสวนกล้วยนี่เป็นกล้วยน้ำว้า อันนั้นกล้วยอะไรไม่แน่ใจใช่กล้วยเล็บมือนางหรือเปล่า เสาไฟเขาก็เดินเข้ามาเนี่ยเข้ามาในแปลงที่ดินเนี่ยแหละครับ ส่วนตรงนี้เป็นที่โล่งเดี๋ยวดูที่โล่งเขาทำอะไร อันนี้ต้นอะไรเนี่ยเดี๋ยว นี่ใครรู้บ้างต้นอะไรอ่ะ ต้นอะไรเนี่ย เนี่ยขึ้นดกมากเลยเต็มไปหมดเลย อันนี้ขออภัยนะถ้าเพื่อนรู้จัก ช่วยบอกผมด้วยเอ๊ะเหมือนต้นท้อหรือเปล่า ใช่ไหมลองดูดิ ไม่แน่ใจอ่ะต้นอะไรอ่ะลูกอะไร ขึ้นดกมากครับเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะฮะ วางไว้ก่อนเดี๋ยวถามเจ้าถิ่น มาดูตรงนี้ก่อนครับ บริเวณตรงนี้ก็คือพื้นที่ในแปลงที่ดิน15ไร่เช่นกัน แล้วก็เนี่ยฮะ เขามีระบบน้ำมานะเขาทำก๊อกน้ำไว้เปิดเนี่ยเปิดน้ำแล้วก็ต่อสายต่ออะไรเพื่อที่จะทำรดน้ำทำการเกษตรเขาตรงนี้แล้วตรงนี้เขาปลูกข้าวโพดครับข้าวโพดหวานนะ เนี่ยพื้นที่เนี่ย เป็นแนว เนี่ยตรงเนี้ยเป็นไร่ข้าวโพดเขาเนี่ย ถึงแนวรั้วนะคือแนวรั้วนั่นคือแนวแปลงที่ดินนะครับก็จะเห็นนะเห็นว่าเห็นวิวเห็นอะไรอยู่และตรงนั้นนะก็คือหอระฆังของวัดนะครับมองเห็นชัดเจนเลยได้ยินเสียงชัดนะครับ ผมพาลุยมาตรงนี้ต่อนะฮะตามมาครับ นี่แหละเดินมาทะลุเนี่ยแล้วยังมีก๊อกน้ำเนี่ยมีเป็นระยะเลย ผมเมื่อกี้ผมเดินผ่าน ข้าวโพดมานะครับส่วนไร่ข้าวโพดมา ตรงนี้ก็จะ เป็นต้นฝรั่งนะครับ แล้วก็ตรงนั้นเป็นต้นขนุนยักษ์เลยนะครับแล้วต้นนั้นผมไม่แน่ใจอันนี้เป็นเพกา มะพร้าวเสาสัญญาณโทรศัพท์นี่อยู่เสาสัญญาณสื่อสารนี่อยู่อีกแปลงหนึ่งนะ แล้วก็ตรงนี้แต่ก่อนเป็นบ้านไม้หลังหนึ่งตอนนี้รื้อไปแล้วแล้วสร้างใหม่นะครับเป็นแบบนี้เลยสร้างใหม่เลยนะมาดูฮะ บ้านสร้างใหม่เลย รื้อหลังเก่าออกแล้วได้หลังนี้แทน เนี่ยคุณพร้อมอยู่เลย
ช่วย
เนี่ยโอ้โห เนี่ยทำบ้านหลังใหม่เลยนะครับข้างบนก็จะมีห้องนอนหนึ่งห้องแล้วก็มีห้องโล่งและข้างล่างเนี่ยเขาเทปูนนะครับเทปูนไว้
เอา โลกมัน โลกมันกลมโลกมันกลม
เนี่ย แล้วก็ มีห้องน้ำ แล้วก็มีบ้านพักเล็กๆอีกหลังหนึ่งนะครับเนี่ย แต่ก่อนตรงนี้เป็นบ้านหลังใหญ่เนาะแล้วก็รื้อออกเนาะ
ใช่ครับใช่
รื้อออก ไอ้ต้นนั้นน่ะมันกลมมัน กลมๆบ้างลีๆบ้างเขียวๆอยู่บนต้นนั้นต้นอะไรอ่ะ
มะตูม
มะตูมเหรอ
มะตูมครับมะตูมที่เขา
ไอ้ต้นใหญ่ๆนี่เลยพี่
ต้นมะตูม
ไอ้ที่มันคล้ายๆลูกกำปั้นคล้ายๆลูกท้อ
ใช่ใช่เมื่อ
นั่นครับ
นะอ๋อมะตูม
ต้น
กี้ผมเก็บ
เหรอ
มะตูมครับ
ลูกมาอยู่
อ๋
ต้นมะตูม
ต้นมะตูม
อโอเค
ที่เขาไปหั่นต้มกินต้มน้ำมะตูมกินสุกอะไรเนี่ยแหละ
อ๋อโอเคครับ
เมื่อกี้ยังกำลูกมาอยู่ไปไว้ไหนไม่รู้
อยู่นั่นมันโตอยู่ใต้ต้นเต็มไปหมดเลย
ข้างรถนะครับ
ครับต้นมะตูมพี่
โอเค ครับเดี๋ยวถ่ายต่อนะ
ครับครับ
ตามมาดูนะ
บ่าย 3 ก็ออกเดินทางแล้ว
เอาเลยพี่
เนี่ยครับ เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยตรงเนี้ยพื้นเนี่ยสังเกตดูร่องรอยเนี่ยนี่คือบ้าน
นี่
พื้นบ้านเดิมนะครับพื้นบ้านเดิม
นะ
พื้นบ้านเดิมตรงนี้นะรื้อออกไปแล้วฮะ
กูไปจอดในบ้านเขาแล้ว
รื้อออกไปแล้วนี่ต้นมะนาวเนี่ยโอ้โหดกมาก เนี่ยร่วงเต็มไปหมดเลยกินไม่หวาดไม่ไหวครับเพราะว่าไม่มีใครนั่นดูแลต่อ จะขายก็ไม่ไหวตอนนี้ราคามะนาวถูกนะครับเอาไว้เก็บกินเก็บใช้มะเขือพวงก็มีเนี่ย ไม่พอนะอ้าวว่าแล้ว จัดไปซะเลย เงาะก็มีฮะ อันนี้เงาะเงาะนี่โดน นกกินไปละ เงาะอันนี้เป็นเงาะโรงเรียนนะฮะเนี่ยดูสีเงาะเนี่ยก็รู้เนี่ย ดูขนเงาะนะครับเนี่ยออกแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นผลไม้เขามีตลอดเนี่ย อันนี้ไม่มีละแต่เก็บไปละเดี๋ยวดูซิว่าพอจะมีไหม หลงเหลืออยู่ไหม อ่ะโอเคได้หน่อยได้หน่อย ดูสิลูกเล็กจึงหนึ่งจะเป็นยังไง ชิมอีกแล้วฮะอันแน่ลูกเล็กก็ยังใช้ได้ครับ หวานใช้ได้ เป็นเงาะโรงเรียนฮะ แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ผมไม่แน่ใจต้นอะไร นี่ก็ต้นฟอกเทล อันนี้ต้นกระท้อนนะกระท้อนยักษ์เลย ใหญ่มาก เนี่ย ต้นกระท้อนยักษ์ตอนนี้ยังน่าจะกระท้อนไม่มีแล้ว เนี่ยลองดูนะครับ ต้นใหญ่แค่ไหน อันนี้ผมไม่แน่ใจ เหมือนต้นกระชาย นะครับเหมือนต้นกระชายเดี๋ยวผมจะลองไปโอบดูว่าต้นใหญ่แค่ไหนนะครับ ขออนุญาตนะครับอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัตตวิงคาพระภูมิเทวาขมาเมียงตาทุขออนุญาตโอบ หนู ใหญ่มาก น่าจะสองคนโอบนี่นะฮะ ใหญ่จริงๆต้นกระท้อนยักษ์ใหญ่มาก แล้วนี่มีดงนี้ด้วยเนี่ยดงกระชายด้วยเนี่ย อ่ะไปดูต่อครับ กว่าจะถึง ตรงนู้นใส่ผมจะอิ่มก่อน ตรงนี้เป็นแนวเลยนะยาวไปสุดนู่นเลยนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับเนี่ยเริ่มละอันนี้คือมะปรางนะฮะ แต่ตอนนี้คุณไม่เห็นลูกแล้วเพราะว่ามันหมดหน้ามะปราง ยาวไปสุดนู่นเลยนะ ผมพามาลุยสวนดีกว่าตรงนี้เป็นที่โล่ง ตรงที่โล่งเนี่ยก็จะเห็นภูเขา เห็นภูเขามีต้นเพกา มีอะไรต่างๆอยู่อันนี้มะม่วงฮะต้นมะม่วง โอ้มะเขือพวงเยอะด้วยเนี่ย มะเขือพวงเยอะ อร่อยอะมะเขือพวง มาถึงท้ายนี่ให้ดูตรงนี้ต่อครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้ต่อ ในคลิป EP แรก ในคลิป EP แรก บริเวณแถวนี้ถ้าคุณไปดูใน EP แรกของผมนะฮะ จะเป็น สวนพริก เป็นสวนพริกนะครับที่เขาปลูกพริกเยอะมาก ปัจจุบันนี้กลายเป็นปลูกข้าวโพดไปแล้วครับนี่ฮะ ส่วนตรงนี้ก็ เป็น มะม่วงยาวไปถึงสุดนู่นเลยนะ อันนี้เป็นสวนมะม่วงอยู่นะครับเมื่อกี้มีมะปรางอยู่ต้นหนึ่งเดี๋ยวข้างในมีมะปรางอยู่เยอะมากตามมาดูฮะ เราจะพามาลุยนะครับนี่เป็นสวนมะม่วงนี่มีกอไผ่กอไผ่กอเบลเลอร์เลย ดูกอไผ่ก่อน โอ้ดูหน่อไม้ดูหน่อไม้ ดูหน่อไม้ซะก่อน นี่ฮะกล้องส่องเลยฮะนี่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 โอ้โห หน่อไม้อะไรใหญ่ขนาดนี้ นี่ฮะ ดูครับดูครับเนี่ยหน่อไม้เนี่ย กิน หน่อเดียวเนี่ยกินได้ทั้งอาทิตย์เลยนะ เนี่ย โอ้โห ใหญ่จริงๆนะครับ อ่ะไปดูต่อ อันนี้ก็เป็นดงมะม่วง อ่ะออกจากดงมะม่วงจะเป็นยังไงอ่ะเสื้อผมหลุดลุ่ยแล้ว ตรงนี้ครับ อันนี้ข่าฮะข่า ต้นข่า มาถึงตรงนี้ละ อันนี้ยังอยู่ในเขต มะม่วงและเนี่ยมีต้นฟอกเทลอยู่เยอะมากต้นใหญ่ๆนะ เนี่ยมาทางบ้านข้างหลังตรงนี้ก็ได้นะต้นฟอกเทลเนี่ยทำเป็นบรรยากาศแบบ รีสอร์ทนะครับสวย เพราะว่า เหมือนแต่ก่อนตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะคือเขาปลูกเอาไว้แล้ว ทำเป็นแบบแนวรีสอร์ทอ่ะ เพราะว่าต้นพวกนี้นะต้นไม้พวกนี้ต้องอยู่ที่รีสอร์ท มาฮะอันนี้คือต้นสาบเสือนะครับ แต่ก่อนบ้านหลังที่เพิ่งรื้อไปเนี่ยนะครับเขาเลี้ยงผึ้งด้วยนะฮะนี่คืออาหารของผึ้งครับเนี่ยเกสรดอกไม้ของสาบเสือเนี่ยเป็นผึ้งเป็นน้ำผึ้งที่มีคุณภาพมาก ถึงแนวนั่นน่ะมีลูกฟ็อกเทลอยู่เนี่ย บางคนเรียกว่าหมากนะร่วงเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ก็มะม่วงอยู่อ่ะมาดู อันนี้เป็นดงฟ็อกเทลแล้วเนี่ยเต็มไปหมดเลย เนี่ย เหมือนต้นหมากเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ยเต็มไปหมด พวกนี้ถ้าเผื่อว่าไปอยู่ตามบ้านจัดสรรหรือว่ารีสอร์ทนะโอ้โหสวยแล้วราคาค่อนข้างแพงนี่ บางคนบอกเฮ้ยหมากก็เปล่า นะไม่ใช่หมากที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขากินกันนะอันนี้เป็นเม็ดเนี่ยเม็ดต้นฟอกเทลเนี่ย เอาไปปลูกต้นหนึ่งเวลาโตมาก็หลายตังค์นี่ดูกล้า นี่ นี่ฮะเต็มเลยเนี่ยขึ้นเนี่ย นี่คือกล้าต้นฟอกเทลนะครับ ไปดูกันต่อครับ ผ่านจากดง ต้นฟอกเทล เป็นอะไรต่อ พื้นที่โล่งตรงนี้เขาก็ปลูกพริก ก็ไม่ได้ปลูกพริกแล้วฮะแต่ก่อนตรงนี้เป็นดงพริกนะตอนนี้กลายเป็นข้าวโพดไปนะครับ เป็นดงข้าวโพดอ่ะผมพาลุยมาดงข้าวโพดเลย ดูได้เป็นยังไง มะนาว เนี่ย ทิ้งเต็มไปหมด จริงๆเยอะมากเลยนะเนี่ยตรงนั้นก็มะนาวนี่มะนาวนี่มะนาวนี่มะนาวเป็นพุ่มเลย ขายได้ครับ มะนาวแป้นเนี่ย แต่ช่วงนี้มะนาวถูก เลยปล่อยทิ้ง มาดูคราวนี้มาถึงผลไม้ที่ มีมูลค่าแล้ว ดูมะนาวเกลื่อนเต็มไปหมดเลยเสียดาย เนี่ยเหลืองเต็มไปหมด นี่นะเนี่ย นี่ฮะ นี่คือ แนวสวน มะปรางสวนมะยงชิดแต่ตรงนี้มีท่อเนี่ย ท่อรดน้ำมีตลอดทางนะครับ เนี่ยถ้าเผื่อว่าช่วงที่มะยงชิดออกนะหรือว่ามะปรางออกเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โห เก็บขายไม่หวานไม่ไหวอะครับ เยอะมากเนี่ยเป็นดงเลยนะเนี่ยสองข้างทางเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย คือสวนมะปรางนะครับ ยาวไปสุดนู่นมา พามาดูลุยต่อ เอาออกทางนี้ดีกว่า เป็นเหมือนกันหมดนะตรงนี้เนี่ยเป็นสวนมะปรางสวนมะยงชิดหมดเลย เยอะมากกว้างมากดูแล้วน่าจะประมาณ 4-5 ไร่นะครับสวนเนี่ยนะ 4-5 ไร่ นู่นเมื่อกี้ผมเดินมาเนี่ยวิวเขาสวยมากนะครับ วิวเขาสวยมากเห็นไหม เอาละ จะมาถึงเถียงนาผมละ ตรงนี้มีมะขามยักษ์ ต้นมะขามยักษ์อยู่หลายต้น โอ้ต้นหนึ่งนี่มากกว่า1คนโอบอ่ะมีเป็น10ต้นเลยเนี่ย อันนี้คือโซนดงมะขามยักษ์ และตรงนี้คือแท้งน้ำนะครับที่เขาเก็บน้ำไว้นะ เนี่ยเดี๋ยวมาดูได้แท้งน้ำนี่เป็นยังไง เขามีแท้งน้ำสูบน้ำจากดิน ใช่ น่าจะเป็นลักษณะน้ำบาดาล นะครับน้ำบาดาล มีน้ำอยู่นะครับน้ำไหลปกติ อ่ะเนี่ยอันนี้คือดงมะขามยักษ์ มีกี่ต้นนะเนี่ยเป็น10เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ต้นนะครับเนี่ยดูต้นขนาดนี้ ให้ดูนะ ไงผมโอบไม่ถึงเลย เนี่ยต้นใหญ่ๆขนาดนี้เยอะครับเยอะมาก มี13ต้น อ่ะมาถึงตรงนี้แล้วฮะ เมื่อกี้เราอยู่ข้างหน้า เป็นถนนนะ อันนี้มาลงมานี้หน่อย ต่างระดับลงมา โอ้นี่ ให้ดูนี้ก่อน ดูกล้องดูตรงนี้นะ ตรงเนี้ยมอสเนี่ยเห็นไหมสีเขียวเงี้ย แสดงว่าผืนดินที่เนี่ยอุดมสมบูรณ์มากๆชุ่มชื้นมากเนี่ยดูดินซะก่อน เนี่ยดินร่วน โอ้โหปลูกอะไรก็งามฮะดินลักษณะนี้นะครับ ปลูกอะไรก็งามแล้วเนี่ยดูเงี้ยแสดงว่าความชุ่มชื้นนี่สุดยอด แล้วไม่พอนะเขาสูบน้ำจากเนี่ย มีท่อสูบน้ำ นะสูบน้ำจากนี่ครับ แม่น้ำเข็ก เนี่ย มีร่องน้ำมาภูมิใจนำเสนอนี่คือแม่น้ำเข็กที่ผมบอกว่าด้านหน้า ติดถนน หลักนะถนนสายเอเชียหมายเลข12เนี่ย ตรงนี้คือแม่น้ำเข็กนะครับเนี่ยแม่น้ำเข็กยาวไปนู่นเลยนะ เนี่ย โอ้โหบอกเลยว่าสุดยอด เนี่ย ตอนนี้ตรงนี้เป็นคล้ายๆเป็นแนวโค้งหน่อยๆนะครับแนวตรงนู้นนะ ถ้าแนวลักษณะเนี้ยนะครับฝั่งนู้นน่ะ น้ำจะเซาะ ฝั่งเนี้ยดินจะสะสมเพิ่มเพราะฉะนั้นคุณจะได้ที่งอกทุกปีนะครับถ้าลักษณะนี้นะเพราะว่าไม่ใช่เป็นแนวโค้งถ้าแนวโค้งที่โค้งมาอย่างเงี้ย น้ำก็จะกินพื้นที่เราเซาะตลิ่งทุกปีเหมือนกันแต่นี่เหมือนว่าเราได้ที่เสริมทุกปีนะครับโอ้โหสวย ใช้ได้นะครับอ๋อนี่ต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไร มีลูกด้วยนี่เขาเรียกลูกอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ลูกอะไรไม่รู้เนี่ย โอเคนะฮะ ก็จุใจนะครับจุใจละอันนี้สรุปตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง ผมยืนสรุปท้ายคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ สังเกตดูว่า มีรอยแตกของดินนะครับเมื่อโหทำเป็นแกรนด์แคนยอนไปเลยเนี่ยมีรอยแตกของดินแล้วก็มีโหดินชุ่มชื้นแล้วก็มีมอสขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ดินก็ยกระดับขึ้นไป หมายความว่าบริเวณตรงนี้เนี่ย ในอดีตนะครับ ช่วงน้ำมามากๆน้ำหลากเนี่ยตรงนี้อาจจะน้ำท่วมถึงนะครับผมบอกงี้เลยละกันว่าตรงนี้น้ำน่าจะท่วมถึงเพราะว่าถ้าแนวดินแยกอย่างเงี้ยเนี่ยนั่นหมายความว่าเคยมีความชุ่มชื้นเคยเป็นที่ขังน้ำหลังจากนั้นน้ำไหลมาโดนแสงโดนแดดโดนอะไรแล้วดินมันก็แตกแยกออกไปนะครับแต่บริเวณที่เดินมาเมื่อกี้นี้นะตรงนี้นะฮะ สูงกว่าตรงที่ผมยืนอยู่ประมาณ 2-3 เมตรนั่นนะอันนั้นน้ำท่วมไม่ถึงนะครับตรงนี้เป็นแอ่งอยู่หน่อยเดียวเท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าที่ตรงนี้สวย ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดแม่น้ำ ภายในพื้นที่15ไร่ มีสวนผลไม้สารพัดเลยนะครับผมเดินมากินจนอิ่มเลยนะพูดไปกินไปด้วยนะครับยุงมาแล้ว ครับถ้าไงสนใจติดต่อมานะครับEP นี้นะฮะผมลดให้1ล้านบาทเลยนะครับจากราคา18ล้านเหลือ17ล้านเท่านั้นเองนะสนใจก็ติดต่อมานะครับขอบคุณที่ตามครับ
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe บ้านและที่ดินสองแควเพื่อไม่พลาดที่ดินใหม่ๆ ราคาถูกนะครับ